มุมมองด้านหน้า Front View นี่คือมุมมองด้านหน้าของ Gripen E F เครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ที่ออกแบบเพื่อตอบสนองความคล่องตัวสูงสุด แคนนาร์ดคู่ด้านหน้าให้แรงยกและความแม่นยำในการควบคุม ส่วนหัวเครื่องแบบเพรียวลดแรงต้านลม ช่วยให้มันทำความเร็วเหนือเสียงได้อย่างเสถียร ทุกเส้นที่เห็นคือการคำนวณทางวิศวกรรมที่ละเอียดที่สุดในยุคนี้ มุมมองด้านข้าง Side View และโครงสร้างภายใน ด้านข้างของ Gripen E F เผยให้เห็นโครงสร้างภายในที่ซ่อนความล้ำสมัยไว้ทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นห้องนักบินยุคใหม่ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ประสานข้อมูลแบบเรียลไทม์และถังเชื้อเพลิงภายในที่ออกแบบเพื่อการบินระยะไกล เครื่องยนต์ เอฟ ซี สิบสี่ ให้แรงขับสูงและการตอบสนองฉับไวทำให้เครื่องลำนี้ขึ้นสู่ท้องฟ้าได้แทบจะทันทีที่สตาร์ท มุมมองด้านบน Top View และตำแหน่งอาวุธ จากด้านบนเราจะเห็นการจัดวางอาวุธที่ถูกคำนวณอย่างแม่นยำ ระบบมิสไซล์ Meteor IRIS-T และอุปกรณ์โจมตีภาคพื้น ถูกติดตั้งบนจุดแขวนที่สมดุลต่อการบินทุกท่วงท่า ปีกเดลต้าของ Gripen ถูกออกแบบมาเพื่อให้คล่องแคล่วในทุกระดับความเร็ว และรักษาเสถียรภาพแม้ในมุมโจมตีสูง มุมมองเฉียง สามดี Isometric Overview ภาพรวมแบบ สาม มิติแสดงให้เห็นแก่นแท้ของ Gripen E F อากาศยานที่รวมความเร็ว ความฉลาดและพลังเข้าด้วยกัน ระบบเรดาร์ เอ เอส เอ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และโครงสร้างลำตัวที่แข็งแรงแต่เบา ทำให้เครื่องบินลำนี้พร้อมรับมือทุกภารกิจ ตั้งแต่ป้องกันน่านฟ้าจนถึงการรบจริงในสนาม